วิ่งทางไกลก็ลองนะครับ เจอฝนตกรถติดเนี่ยลองมาหมดแล้ว สิ่งที่จะไม่ได้มาเนี่ยมันก็จะมีอยู่บางอย่างนะ ในเรื่องของการวิ่งทางไกลเนี่ยถือว่าประทับใจนะ ช่องเสียบอยู่เนี่ยมันก็ระยงระยางนิดนึง มีออปชั่นเพียงพอไหม มีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้อยู่กับคันนี้นะครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross HEV Premium นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะในเครื่องยนต์ไฮบริดของ Corolla Cross นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ขยับขึ้นไปเนี่ยตัว Premium Luxury เนี่ยราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาท และตัวท็อปสุดเลยเนี่ย จี อาร์ Sport ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วจะมีตัวเริ่มต้นด้วยที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะ ตัวนั้นราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะในตัวเริ่มต้น ซึ่งในตัวของ Corolla Cross เนี่ยมีการ minor change ไปแล้วนะครับในช่วงต้นปี หลายๆคนที่สนใจรถรุ่นนี้เนี่ยน่าจะมีการออกรถจับจองเป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะพามาเจาะกันในรุ่นนี้นะ เป็นตัวเริ่มต้นในรุ่นไฮบริดว่ามีความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าเราได้ลองขับมาเนี่ยในรอบนี้ค่อนข้างจะเต็มที่วิ่งทางไกลก็ลองนะครับ เจอฝนตกรถติดเนี่ยลองมาหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ รวมถึงออปชันในรุ่น HEV Premium เนี่ยมีออปชันเพียงพอไหม มีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมของรถคันนี้กันก่อนนะครับ พูดถึงในเรื่องคู่แข่งกันแล้วกัน คู่แข่งของ Corolla Cross เนี่ย ถ้าให้เห็นภาพนะครับ จะเป็น Honda เอช อาร์ วี Nissan Kicks Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นกลุ่มรถญี่ปุ่นด้วยกัน ก็จะมีไฮบริดสองตัว แล้วก็ตัว สามสิบ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะ สองจุดศูนย์ แต่ถามว่าในตัว Corolla Cross จริงๆเนี่ยรถเนี่ยมันจะใหญ่กว่าคู่แข่งนิดนึง มันจะค่อมๆกันอยู่ เพราะ Corolla Cross เนี่ยมันใหญ่กว่า Sub Compact ขึ้นมาหน่อย แต่มันไม่ถึงขั้นพวกแบบ ซี อาร์ วี อะไรพวกเนี้ย มันจะเล็กลงมา มันจะอยู่ค่อมๆกัน แต่เอาจริงๆ Sub Compact ของ Toyota เนี่ย มันก็จะมีในตัวของ Toyota Yaris Cross อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังพอเทียบเทียบกันได้อยู่กับพวก Nissan Kicks เอช อาร์ วี อะไรพวกเนี้ย แต่พอเทียบกันแล้วเนี่ย มันเลยทำให้รถคันนี้จะได้เปรียบในเรื่องของมิติตัวถังพื้นที่ภายในเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ากว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารถมันใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นการใช้งานพื้นที่เนี่ยมันก็จะมากกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ซึ่งในตัว HEV Premium เนี่ยสิ่งที่จะไม่ได้มาเนี่ย มันก็จะมีอยู่บางอย่างนะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วใครอยากได้ออปชั่นครบๆออปชั่นเต็มๆเนี่ยก็ต้องจัดตัว Premium Luxury ไปเลยนะครับราคาหนึ่งล้านสองเนี่ยพวกกล้องรอบคันพวกนี้จะได้หมดเลยเพราะอย่างด้านหน้าคันนี้ไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะแต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองตำแหน่งนะครับด้านหน้าแล้วในตัว Minor Change เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ว่าในตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยยอมรับว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนที่รู้สึกว่าดูดีขึ้นกระจังหน้าเนี่ยดูแบบโฉบเฉี่ยวดีไฟหน้าก็ แอล อี ดี นะครับดีไซน์ใหม่เหมือนกันด้านหน้าปรับใหม่ในตัว Minor Change ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นน่ะดูมีความทันสมัยดูแบบเออส่วนตัวรู้สึกมันดูวัยรุ่นดีนะครับในตัวนี้เครื่องยนต์คันนี้นะครับก็เป็นสี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเครื่องยนต์เปล่าเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบแปดแรงม้าแรงบิดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบสองแรงม้าแรงบิดหนึ่งร้อยหกสิบสามนิวตันเมตรนะครับแล้วก็พอทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าในตัวแบตเตอรี่ไฮบริดของรุ่นนี้เนี่ยมันยังเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์อยู่นะครับจะไม่ได้เป็นแบตลิเธียมไอออนอย่างตัวคัมรี่ใหม่ที่เปิดมาแล้วเนี่ยแบตตัวนั้นเนี่ยจะเป็นลิเธียมละซึ่งในตัวลิเธียมเนี่ยมันก็จะมีความเย็นมากกว่าตัวนิกเกิลไฮไดรด์นะครับแต่ว่าข้อดีของตัวเนี้ยก็ซ่อมถูกบำรุงดูแลรักษาง่ายนะครับถ้าเป็นตัวนิกเกิลเนี่ยแต่ว่าการออกแบบคันนี้มันก็ออกแบบมาให้ใช้งานกับแบบแบบนี้อยู่แล้วแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรในตัว Corolla Cross นะครับก็เดี๋ยวไล่ดีไซน์ภายนอกให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าที่จริงหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเรื่องดีไซน์เนี่ยที่บอกไปกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยล้อก็ลายใหม่ตัวนี้ได้ล้อสิบแปดนิ้วเป็นสี two-tone เนี่ยก็ปัดสีดำกับสีเทาอย่างนี้สวยดีและยางเป็นของมิชลินนะครับ blind spot มีมาให้นะครับในรุ่นนี้แต่ว่าที่ตัดไปอีกคือในเรื่องของ panoramic ก็จะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ในตัว HEV Premium ขนาดถังน้ำมันคันนี้ไม่ใหญ่นะครับขนาดถังน้ำมันสามสิบหกลิตรก็เขาอยากให้เห็นแหละว่ารถมันประหยัดน้ำมันก็ไม่ได้ติดถังมาใหญ่มากแต่ว่าเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไว้เนี่ยก็โอเคอยู่แล้วประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะในรุ่น Minor Change ที่ปัดน้ำฝนอะไรมีมาให้แหละนี่แล้วก็ด้านท้ายเนี่ย ก็เปิดท้ายไฟฟ้าอ่าแล้วก็นี่ยังมีเซ็นเซอร์อยู่นะฮะสี่ตัวตรงนี้แล้วก็พื้นที่เก็บของก็เก็บได้เยอะพื้นที่ค่อนข้างเยอะเบาะแถวสองก็พับลงไปได้หกสิบ สี่สิบนะครับตรงนี้ก็มีที่บังสายตานะเผื่อใครจะใช้เนี่ยก็ยื่นออกมาเก็บของได้จริงแหละคันนี้พื้นที่มันค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็นี่นะฮะกล้องมองหลังมีมาให้ตัวเดียวคันนี้ไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบนะฮะถ้าอยากได้กล้องรอบคันต้องขยับขึ้นไปนะตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้อย่างเดียวและอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนนะครับใน Corolla Cross เนี่ยคือในเรื่องของเบรกมือนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้เบรกมือเนี่ยมันจะอยู่ที่เท้าแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นเบรกโฮเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วอันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาให้ซึ่งภายในเนี่ยเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะพาไปเจาะในช่วงการขับขี่อีกทีหนึ่งที่เปลี่ยนหลักๆเนี่ยจะมีในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยรองรับแบบไร้สายแล้วนะครับหน้าจอก็ปรับใหม่เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วความชัดแบบ เอช ดี นะครับแต่มันจะมีอยู่นิดนึงคือช่องพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ย ยู เอส บี เอ กับ Type C เนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าจอมันจะดูมีความแบบระยงระยางนิดนึงอ่ะมันยังไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง ภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีแดง ซึ่งถ้าพูดกันถึงในเรื่องการขับขี่นะและกันอยากจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะหลังจากที่ได้ทดลองขับเจอรถติดฝนตกมานะครับก็ในวันที่รับรถมาเนี่ยได้เดินทางไปที่จังหวัดระยองเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าเจอครบทุกอารมณ์นะฮะวันศุกร์ฝนตกต้นเดือนคือรถติดแบบติดกระจายครับติดบนทางด่วนนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแต่ว่ารถคันนี้ก็ถือว่าทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยได้ดีอยู่ก็สามารถทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเจอสถานการณ์รถติดๆอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยทำได้เกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะขนาดถังน้ำมันไม่ใหญ่ สามสิบหก ลิตรรองรับการเติมแบบ อี ยี่สิบ ถ้าลองคำนวณคร่าวๆใช้งานสักสิบกว่าโลลิตรเนี่ยหนึ่งถังเนี่ยห้าร้อยห้าสิบโลเนี่ยมีให้เห็นนะครับพอถังไม่ใหญ่ด้วยเติมน้ำมันก็ไม่แพงได้ห้าร้อยกว่าโลเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแต่พอเราพ้นช่วงรถติดไปแล้วได้วิ่งทางไกลใช้ความเร็วอย่างสม่ำเสมอเนี่ยตัวเลขก็ดีเหมือนกันหนึ่งถังที่ลองวิ่งกันไปนะครับกรุงเทพระยองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบกิโลอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับน้ำมันเนี่ยยังเหลืออยู่นิดนึงเท่ากับว่าถ้าเราไปวิ่งทางไกลกันเนี่ยหนึ่งถังเนี่ยหกร้อยห้าสิบโลเนี่ยมีให้เห็นนะครับคันนี้แต่ผมว่าเจ็ดร้อยโลเนี่ยยากนิดนึงเพราะว่าขนาดถังมันเล็กนะอย่างที่บอกไปถ้าถังมันใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะถังสักสี่สิบลิตรอย่างเงี้ยโอ้สบายเลยคันนี้เจ็ดร้อยโลเจ็ดร้อยห้าสิบโลน่าจะมีตัวเลขนี้นะครับที่สามารถทำได้ซึ่งภาพรวมอื่นๆเนี่ยในเรื่องของการวิ่งทางไกลเนี่ยถือว่าประทับใจนะในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับความเร็วที่มันไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมว่ารถคันนี้มันทุกอย่างมัน smooth มากอะคือพอเกินหนึ่งร้อยยี่สิบอะแน่นอนมันก็มีเสียงลมนะแต่ผมถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของรถแบบนี้อะคือมันน้อยคันมากนะครับรถในช่วงราคาแบบหนึ่งล้านหรือต่ำล้านแล้วแบบขับความเร็วสูงๆการเก็บเสียงจะดีการเก็บเสียงจะเงียบเนี่ยมีไม่เยอะแต่ทีนี้พอต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยความเร็วทั่วไปเนี่ยถือว่าออกแนว smooth มากคันนี้อัตราเร่งการเก็บเสียงถึงแม้ว่าตัวเลขแรงม้าตัวเลขแรงบิดดูไม่สูงแต่พอใช้ความเร็วต้องเหยียบต้องเร่งเนี่ยมันก็ดูมีกำลังมากพอนะครับให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่รู้สึกว่ามันอืดมากจนเกินไปนะครับและการเจอรอยต่อถนนเนี่ยถือว่าโอเคเลยค่อนข้างจะ smooth บนทางด่วนเนี่ยเจอรอยต่อถนนเจอคลื่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยรถเนี่ยสามารถผ่านไปได้ค่อนข้างจะนุ่มนวลแล้วก็มีความเงียบด้วยถือว่าโอเคเลยประทับใจมากๆในจุดนี้ของ Corolla Cross รุ่นนี้นะครับ มาแล้วครับก็มาทดลองขับกันนะครับหลังจากเล่าให้ฟังไปแล้วว่าการใช้งานเนี่ยที่ไปลองมาเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าก็มีบางส่วนที่อยากจะมาทดลองทำให้ดูกันหน่อยนะครับก็ในเรื่องของอัตราเร่งก่อนเลยรถคันนี้แรงม้าแรงบิดเนี่ยดูไม่สูงเนาะแต่ว่าพอใช้งานกันมานะครับก็รู้สึกว่ามันก็เพียงพอนะอัตราเร่งเวลาเหยียบเนี่ยวิ่งทางไกลไม่ได้รู้สึกว่าอืดนะครับคันเร่งอะไรก็ติดเท้าอยู่เหมือนกันใช้ได้เดี๋ยวจะลองเติมคันเร่งให้ดูนะครับนี่ตอนนี้อยู่ความเร็วที่แปดสิบนะครับสมมุติลองเติมคันเร่งไปนี่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็มีความ smooth นะลากขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่ได้อืดอะไรเลย ส่วนในเรื่องของเสียงเครื่องเนี่ยก็มีเสียงดังขึ้นมาบ้างนะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้ดังมากหนักเท่าแบบ Yaris Cross อะไรพวกนี้นะครับ รู้สึกว่าคันนี้ทำได้เงียบกว่า ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ อัตราเร่งเนี่ยโอเคเลย เมื่อกี้คือโหมด normal นะครับ ซึ่งมันจะมีปุ่ม drive mode อยู่ตรงเกียร์นะ เราก็เปลี่ยนได้เลย หน้าจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เวลาเราปรับโหมดการขับขี่เนี่ย ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตก็จะเป็นสีแดงนะผมลองเติมคันเร่งนะฮะโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตเนี่ยอัตราเร่งดีนะ เหยียบปุ๊บก็มีความกระฉับกระเฉงขึ้นอ่ะในโหมดสปอร์ตอ่ะเหยียบก็ติดเท้าขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีอารมณ์แบบเสียงสั่งเคาะหรืออะไรเข้ามานะ ก็แค่แบบมีอัตราเร่งเนี่ยที่ดูใช้งานเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคเลย ในเรื่องของอัตราเร่งอะไรเงี้ยแรงม้าไม่สูง แต่พอใช้งานจริงแล้วก็เพียงพอนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าอืดอะไรนะ ซึ่งภายในเนี่ยทุกอย่างมันก็มีมาให้ตามปกตินะครับ ในรุ่นพรีเมียมตัวนี้เนี่ยหน้าจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แต่เนี่ยมันจะมีสายพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ย Type A หนึ่ง Type C หนึ่งเนี่ย แต่ช่องเสียบอยู่เนี่ยมันก็ระยงระยางนิดนึง ยังไม่ได้เก็บไว้อยู่ด้านล่างให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่มี wireless charge มาให้ แต่เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะ ก็ถือว่าโอเค ไฟภายในห้องโดยสารพวกนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็ถือว่าให้ของมาโอเคอยู่ เพราะว่าถ้าอยากได้ของครบๆ ของแน่นๆจริงๆเนี่ย เราต้องขยับขึ้นไปนะ เป็นในตัว Premium Luxury นะครับ ก็ต้องเพิ่มตังค์กันประมาณ หนึ่งแสน บาทนะ ตัวนั้นก็ได้ full option กันไปเลย แต่ว่าถ้างบไม่ถึงอยากได้ตัวรองลงมาเนี่ย ก็ยังพอได้ออปชันอยู่ แต่ก็จะมีบางอย่างที่หายไปนะ ในรุ่นของ เอช อี วี Premium นะครับ แต่ว่าการใช้งานอะไรเนี่ยโอเคเลยนะ เจอร่องต่อถนนอะไรเนี่ย ไม่มีอาการกระเด้งกระดอนอะไรค่อนข้างจะผ่านไปได้อย่าง smooth เนี่ยเข้าโค้งอะไรเนี่ย คือถ้าความเร็วไม่สูงเนี่ยใช้งานดีเลย รถมันดูมีความแบบนุ่มนวลนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเออ ที่จริงรถขับดีเหมือนกันพวงมาลัยเนี่ยเซ็ตมาเบา แต่ว่าไม่ได้เบามากเกินไป เซ็ตมาได้โอเคเลย ในตัวของ Corolla Cross นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรก็โอเคนะ ที่เราพูดไปตอนแรกก็ได้ ยี่สิบเอ็ด นิดๆเนี่ย ตอนนี้เราขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ใช้งานต่อนะ หลังกลับมาจากระยองเนี่ย ตอนนี้เราได้ ยี่สิบสองจุดสี่ นะ แต่ก็ขับเท้าเบาๆหน่อย เพราะผมก็อยากลองดูว่าถ้าเท้าเบาๆเนี่ยมันจะประหยัดไหม เนี่ยก็ลองใช้กันก็ประหยัดใช้ได้เลย หนึ่งถังนี่สบายๆนะครับ ถังเล็กก็เติมน้ำมันไม่แพงด้วยก็ถ้ามาสรุปภาพรวมของรถคันนี้กันนะครับ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าประทับใจนะกับรถคันนี้ เพราะว่าในเรื่องของพื้นที่ภายในเนี่ยมันก็ไม่ได้แคบอะไรมากนะครับ การใช้งานการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าในช่วงความเร็วสูงเนี่ยถ้าเราใช้อัตราเร่งหน่อย เหยียบคันเร่งหน่อยมันก็จะมีเสียงเครื่องเนี่ยเข้ามารบกวนบ้างนะในเวลาที่เราขับขี่รวมถึงเสียงลมเนี่ยก็จะเป็นในช่วงความเร็วสูงหน่อย ก็จะมีเข้ามาแทรกบ้างเล็กน้อย แต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเนาะแต่พอความเร็วทั่วไปที่เราใช้เนี่ยการเซตของพวงมาลัย feeling การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย การเจอร่องต่อถนนรอยต่อถนนเนี่ยถือว่าทำออกมาได้นุ่มนวลนะครับ มันก็ใช้งานได้หมดนะเจอรถติดวิ่งทางไกลรถมันก็ประหยัดน้ำมัน มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้นะ แต่ว่าในตัวของ HEV Premium ที่เราเอามาเนี่ยพอมันไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยมันจะมีออปชันบางอย่างที่หายไปนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่สนใจในตัว Premium เนี่ยมันก็ต้องลองชั่งใจดูนิดนึงว่าถ้าเราตัดเงินลงมาเนี่ยจาก Premium Luxury เนี่ยเอาออปชันบางอย่างออกไปเนี่ยเช่นกล้องรอบคัน wireless charge ตัวหลังคา panoramic อย่างเงี้ยนะครับเราเนี่ยโอเคไหมถ้าโอเคเนี่ยตัวเนี้ยโดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับการใช้งานโดยรวมการใช้งานในทุกๆวันเนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับตัว Corolla Cross ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าหลังจากทดลองใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะชอบนะครับ อันนี้อาจจะเป็นทั้งหมดนะครับในการรีวิวของ Toyota Corolla Cross HEV Premium คันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนอีกเนี่ยก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ